สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดจะมาอ่านมังงะเรื่องเจ้าชายโรงเรียนแห่งชาติเป็นเด็กผู้หญิงในตอนที่ 29 กันเลยนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะคะ ฉันจะซื้อเมาส์แต่มีคนไม่เต็มใจให้ เขาน่ะหรอที่จะแย่งเมาส์กับนายน่ะ คุณหยวนพวกเราเป็นคนในวงการเกมเมาส์ดีๆแบบนี้ปล่อยให้คนนอกวงการได้ไปมันไม่ดีหรอกมั้ง งั้นใครให้ราคาสูงสุดคนนั้นก็เป็นฝ่ายได้ไปละกันครับ 10,000 เฮ้อ ทำเป็นหน้าใหญ่ใจโตทั้งที่ไม่มีเงิน 11,000 เฮ้อ ฮึฮึ 11,000 เจ้าของร้านคุณขายเมาส์นี่ให้เจ้าโง่ที่มีเงินเหลือเฟือไว้ผลาญเล่นนั่นเถอะฉันจะดูฮาร์ดดิสก์ดีกว่า ฮะ ฟู่จิว นายแกล้งฉัน มองออกด้วยเหรอก็ไม่ได้โง่มากนี่นา แก รอให้พ่อฉันหย่ากับแม่นายก่อนเถอะ ฉันจะคอยดูว่านายจะโอหังต่อไปยังไง ฮึฮึ ฟู่ซีหมิง ถ้าฉันเป็นนาย ฉันจะไม่มีวันป่าวประกาศเรื่องที่ตัวเองเป็นลูกเมียน้อยไปทั่วอย่างนี้หรอกนะ เพราะฉันต้องรักษาชื่อเสียงตัวเองเอาไว้น่ะ ซุบซิบซุบซิบ ฟู่จิว แกคอยดูเถอะ คุณชายฟู่รบกวนชำระเงินด้วยครับ ทั้งหมด 11,000 หยวนครับ เขาจ่าย ฮะ คุณชายฟู่ แคชเชียร์ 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 ขอบคุณครับ ไว้มาใหม่นะครับ ไม่ซื้อเมาส์หรอ เมิน คนที่เมื่อก่อนเจอฉันทีไรก็หน้าแดงทุกครั้ง แต่ตอนนี้น่าสน หัวหน้ามาดูนี่เร็ว นี่คือวิดีโอที่เทพฉินกับแบ็คพีแซดกำลังลงดันเจี้ยนตอนเมื่อวาน บอสพ่ายแพ้ ปกติพวกเราได้ทำได้แค่ PVP กับเทพฉินเท่านั้น แต่เจ้านั่นสามารถลงดันเจี้ยนล่าบอสด้วยกันกับเขา ฉันละอิจฉาจริงๆ PVP ผู้เล่นปะทะผู้เล่น ฉันได้ยินมาว่าไม่ใช่ทีมไดมอนด์หรอก ไม่รู้ว่าเป็นไอดีรองของใคร ฉินกรุ๊ป มีจดหมายแนะนำไหมคะ จดหมายแนะนำเหรอ ไม่มีครับ ไปนั่งรอตรงนั้นก่อนนะคะ เดี๋ยวพอถึงคิวคุณ จะมีคนพาเข้าไปค่ะ นายก็มาสมัครคัดเลือกภายในเหรอ ฉันก็เหมือนกัน พยักหน้า นายน่าจะผ่านสัมภาษณ์แน่แน่ๆ ได้ยินพวกเขาพูดกันว่า ผู้จัดการเฟิงชอบคนหน้าตาดี ขอบใจ นายเองก็หน้าตาใสๆน่ามองดีนะ ใสๆน่ามอง ติ้ง ถึงหรือยัง เอานะคะ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนเพจผู้แปลก็ที่เห็นอยู่หน้าจอเลยเนาะ เข้าไปที่ Facebook นะคะ คืออ่านได้ที่ Facebook นะคะ พิมพ์เพจผู้แปลไปนะคะ ก็จะเห็นเนาะ วันนี้แอลขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ